สวัสดีครับ กลับมาพบกันกับพระธรรมนำชีวิตอีกครั้งนะครับ เราจะรู้สึกดีใจ มีความสุข และตื่นเต้นเสมอ เมื่อได้รู้ว่าเราเป็นคนที่ถูกเลือก ลองนึกย้อนไปถึงสิ่งที่เคยผ่านมา ผมเชื่อว่าความสุขในเวลานั้นยังคงอยู่ในความทรงจำของเรานะครับ อยากให้เรารู้ว่าความดีใจ ความสุข และความตื่นเต้นนั้นยังคงอยู่ในเรา เพราะเราเป็นคนที่ถูกเลือกมาโดยพระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่สูงสุดครับ พระธรรมเฉลยธรรมบัญญัติบทที่เจ็ดข้อหกจากฉบับอมตะธรรมร่วมสมัย เพราะท่านเป็นประชากรบริสุทธิ์แด่พระยาเวห์พระเจ้าของท่าน พระยาเวห์พระเจ้าของท่านทรงเลือกสรรท่านจากประชาชาติทั้งปวงบนแผ่นดินโลกให้เป็นประชากรของพระองค์ เป็นกรรมสิทธิ์อันล้ำค่าของพระองค์ พี่น้องครับ เหตุผลของการที่เราต้องไร้ความเมตตาปราณีต่อความบาปหรือสิ่งที่หันเหความสนใจของเราไปจากพระประสงค์ของพระเจ้า นั่นเพราะว่าพระเจ้าทรงเลือกเราออกจากการเป็นทาส เพื่อเราจะเป็นของล้ำค่าที่บริสุทธิ์สำหรับพระเจ้านะครับ พระธรรมเฉลยธรรมบัญญัติบทที่เจ็ดข้อเจ็ด ที่พระยาห์เวห์ทรงรักและทรงเลือกท่านทั้งหลายนั้น ไม่ใช่เพราะท่านทั้งหลายมีจำนวนมากกว่าชนชาติอื่น เพราะในบรรดาชนชาติทั้งหลายท่านมีจำนวนน้อยที่สุด ที่พระเจ้าเลือกเราออกมาเป็นของพระองค์นั้นไม่ใช่เพราะเรายิ่งใหญ่หรือดีกว่าคนอื่นนะครับ แต่ความจริงแล้วเราเล็กมากและอาจจะแย่กว่าคนอื่นๆ แต่พระเจ้าทรงรักเราทุกคนจึงเลือกเรามานะครับ พระธรรมเฉลยธรรมบัญญัติบทที่เจ็ดข้อแปด แต่เพราะพระยาเวห์ทรงรักท่านทั้งหลาย และพระองค์ทรงรักษาคำปฏิญาณ ซึ่งพระองค์ทรงปฏิญาณไว้กับบรรพบุรุษของพวกท่าน พระยาเวห์จึงทรงนำท่านทั้งหลายออกมาด้วยพระหัตถ์อันทรงฤทธิ์และทรงไถ่ท่านจากแดนทาสจากพระหัตถ์ฟาโรห์กษัตริย์อียิปต์ เหตุผลอีกอย่างคือ พระเจ้าทรงซื่อสัตย์ พระเจ้าทำทุกคำพูดของพระองค์จริงๆ พระเจ้ามีพระทัยที่แน่วแน่ พระองค์จึงทรงนำเราออกจากการเป็นทาสด้วยพระหัตถ์อันทรงฤทธิ์ของพระองค์ และทรงซื้อเราออกมาด้วยชีวิตของพระองค์เองนะครับ พระธรรมเฉลยธรรมบัญญัติบทที่เจ็ดข้อเก้าและสิบ ฉะนั้นจงทราบเถิดว่าพระยาเวห์พระเจ้าของท่านเป็นพระเจ้า เป็นพระเจ้าซื่อสัตย์ผู้ทรงรักษาพันธสัญญาและความรักมั่นคงต่อบรรดาผู้ที่รักพระองค์และรักษาบัญญัติของพระองค์ถึงพันชั่วอายุคน และทรงตอบแทนผู้ที่เกลียดชังพระองค์ต่อตัวเขาเอง โดยทรงทำลายเขาเสีย พระองค์จะไม่ทรงลดหย่อนโทษผู้ที่เกลียดชังพระองค์ พระองค์จะทรงตอบแทนต่อตัวเขาเอง ขอให้เรารู้ไว้ว่าพระเจ้าทรงเป็นพระเจ้าของเรา พระองค์ทรงเป็นพระเจ้าที่ซื่อสัตย์ ทรงรักษาพันธสัญญาแห่งความรักของพระองค์ ต่อคนที่รักและทำตามคำสั่งของพระองค์ถึงพันชั่วอายุคนนะครับ แต่คนที่ไม่ทำตาม นั่นหมายความว่าเขาเกลียดชังพระองค์ โทษของเขากำลัง coming soon นะครับ กำลังจะมาเร็วๆนี้ พระเจ้าจะทรงลงโทษ ทำลายล้าง ตอบสนองการกระทำที่ไม่เชื่อฟังของเขาแน่นอนนะครับ พระธรรมเฉลยธรรมบัญญัติบทที่เจ็ดข้อสิบเอ็ด ดังนั้นพวกท่านจงระวังที่จะทำตามบัญญัติ กฎเกณฑ์ และกฎหมาย ซึ่งข้าพเจ้าได้บัญชาท่านในวันนี้ พี่น้องครับ ขอให้เราระวังและใส่ใจที่ทำตามถ้อยคำทั้งหมดของพระเจ้าที่เราได้อ่าน ได้ฟัง ได้เรียนรู้มาด้วยกันนะครับ ให้เราอธิษฐานด้วยกัน ข้าแต่พระบิดาเจ้าผู้ทรงยิ่งใหญ่สูงสุด เราขอบพระคุณพระองค์ที่พระองค์ทรงเป็นพระเจ้าของเรา เราขอบพระคุณและสรรเสริญพระองค์ที่พระองค์ทรงเป็นพระเจ้าผู้ทรงสัตย์ซื่อ และพระองค์พูดคำไหนคำนั้น พระองค์ทรงทำมันจริงๆ พระองค์ทรงรักษาพันธสัญญาของพระองค์ด้วยความรัก ขอพระเจ้าเมตตาที่จะรักพระองค์เหมือนที่พระองค์รักเรา พระองค์ทรงซื้อเราออกจากแดนทาสด้วยชีวิตของพระองค์ ด้วยการตายและการฟื้นของพระองค์เราขอบพระคุณพระองค์ ขอพระเจ้าเมตตาที่จะไม่หยิ่งยโสและรู้ว่าไม่ใช่ความดีของเรา ที่เราได้ถูกรับเลือก แต่เพราะพระองค์เป็นความรัก และพระองค์มีความเมตตามาถึงเรา เราจึงได้รับพระคุณของพระองค์ พระองค์เจ้าค่ะ เราขอบพระคุณพระองค์ ขอพระเจ้าเมตตาเราที่จะใส่ใจในทุกถ้อยคำ และระมัดระวังรักษาชีวิตของเราที่จะเป็นจริงตามถ้อยคำของพระองค์ เพื่อยืนยันว่าเราเป็นคนของพระองค์ ขอพระเจ้านำเราทุกคนด้วยพระองค์เจ้าค่ะ เราขอความเมตตาจากพระองค์ เราอธิษฐานทูลขอและขอบพระคุณพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน พี่น้องครับ วันนี้ผมขอลาไปก่อนนะครับ กับพระธรรมนำชีวิตโดยผม วุฒิ วงศ์สรรเสริญครับ